สวัสดีจ้า แอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ โอเคนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โอเคนะคะ เราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะคะว่าเข้าหรือหลุดเอ่ยฮานอยสูตร2นอยนะคะคำนวณนะคะ เราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยจ้า นึกว่าจะหลุดนะพี่น้องนะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ 7 ไม่มาดูสิ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ นี่ 01 10 ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ แอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะในคลิป ถ้าไม่เชื่อแอดมินก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ โอเคนะคะ เราไปชมวันนี้กันเลยจ้า แอดมินขอลบไวท์บอร์ดก่อนนะคะ วันที่28 เห็นไหมคะ เดี๋ยวหันกล้องขึ้นไปอีก เดือน 3 ปี 64 นะคะฮานอย สูตร2นอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ จะเป็น 8 กับ 7 นะคะ ไม่รู้จะมาไหมเนาะพี่น้อง แอดมินก็ขอให้มานะคะ 8 กับ 7 วิ่งเด่น เรามารูด 8 กันนะคะ 8 0 เดี๋ยวมันก็จะมาชนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอลบแป๊บหนึ่งนะคะ 80 81 82 83 84 85 86 89 นะคะ หรือใครจะไปรูด 87 88 ก็ได้นะคะ ไม่แน่นะคะ อาจจะมานะคะ มารูด 7 กันนะคะ 70 71 72 73 74 75 76 79 นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 7985 นะคะ แนวทางตัวเลขก็มีขึ้นมีลงมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับใครที่ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมค่ะ เรามาตีตารางกำลังวันนะคะ มี 5 มี 0 มี 2 มี 1 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกำลังใจให้แอดมินนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปแนวทางใหม่ๆมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า